ยินดีต้อนรับสู่ช่องเรื่องเล่าตำนาน วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางสู่ยอดดอย เพื่อสัมผัสเรื่องราวอันงดงาม จากหมู่บ้านชาวเขา กับความเชื่อและวิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง บนยอดดอยที่ห่างไกลความเจริญ ท่ามกลางสายหมอกและขุนเขา มีเรื่องราววิถีชีวิตที่น่าอัศจรรย์ซ่อนอยู่ กลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูง หรือที่เราเรียกกันว่าชาวเขา มีหลากหลายเผ่าพันธุ์ เช่น ม้ง กะเหรี่ยง อาคา ลาหู และลีซู สิ่งที่พวกเขามีเหมือนกัน คือจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติ พวกเขานับถือผีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตอยู่ในดินน้ำป่าและเขา ชาวปกาเกอะญอหรือกะเหรี่ยงมีความเชื่อเรื่องขวัญและผีเจ้าป่า จึงเกิดภูมิปัญญาการบวชป่า โดยการนำผ้าเหลืองไปผูกไว้ที่ต้นไม้ใหญ่ เปรียบเสมือนการบวชให้ต้นไม้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใครที่คิดจะตัดทำลายจะต้องเกรงกลัวต่อบาปและอาถรรพ์ นี่คือกุศโลบายอันชาญฉลาด ในการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำลำธารให้คงความอุดมสมบูรณ์สืบไป ส่วนชาวม้งก็มีความเชื่อที่เข้มข้นเกี่ยวกับผีบรรพบุรุษและผีเรือน ประตูบ้านทุกหลังจะถูกสร้างให้ถูกต้องตามหลักความเชื่อเพื่อต้อนรับสิริมงคล และป้องกันสิ่งชั่วร้ายในเทศกาลปีใหม่ม้ง พวกเขาจะตำข้าวปุกเพื่อเซ่นไหว้ขอบคุณฟ้าดินที่ประทานผลผลิตให้ตลอดปี วิถีชีวิตเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าสำหรับชาวเขาแล้ว ธรรมชาติไม่ใช่เพียงทรัพยากร แต่คือผู้มีพระคุณและจิตวิญญาณที่ต้องเคารพและดูแลรักษาเพื่อให้ชีวิตดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืน เรื่องราวเหล่านี้สอนให้เรารู้ว่ามนุษย์และธรรมชาติแยกจากกันไม่ได้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเรื่องเล่าตำนาน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ